ซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณยิ่ง on หลาย ๆ ID อ่ะคุ้มมาก ๆ เพราะว่าทุก ID ที่มีส่วนร่วมตรงเนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะได้ reward อะไรต่าง ๆ นะครับผมแบบเป็นแบบของรางวัลอะนะครับ นี่นะโปรมันก็กำลังใส่ให้รัวๆเลยนะครับ นี่ดูดินะครับเห็นไหมได้แล้วนะครับ แล้วก็ได้พวกของมาด้วยเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ดูรหัสพวกนี้ก็ได้นะ โอเค สวัสดีด้วยนะครับผม CPU นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับ map Grow a Garden อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาแจกสคริปต์ในค่ายของ Speed Hub นะครับผม และเราอยู่กับอีเวนต์ Beanstalk นะครับผมซึ่งเป็นอีเวนต์ต้นถั่วยักษ์นะครับ ซึ่งคุณก็จะเห็นจากตรงหน้าผมเลยนะ จริงๆ ผมเล่นอีเวนต์นี้มาประมาณวันหนึ่งแล้วแหละนะครับ จริงๆ มันออกตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมเพราะว่าเมื่อวานวันเสาร์วันนี้คือวันจันทร์นะครับ ตอนประมาณตี 2:40นะครับผมก็ จะมาแจกสคริปต์กันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับผมสำหรับอีเวนต์นี้นะ ให้เข้ามาที่หลังจากได้สคริปต์แล้วใต้คลิปใช่ไหมนะครับ มันจะมีฟังก์ชันนี้เว้ย สลับหมวดหมู่ automatic นะ เป็น Beanstalk Event นะครับ ให้เราเปิดไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยอีเวนต์เนี้ยมันจะต้องทำการเอาผักตามที่มันบอกได้ไหม looking for นะครับPrickly plant อะไรแบบนี้นะครับ เป็น ผลไม้ที่มีหนามใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยผม on ไว้ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวของผมเนี่ยก็จะมีส่วนประมาณนี้เลยนะครับผมก็ ให้ 3 ตัวเนี่ยใช้สคริปต์ Speed Hub เหมือนกัน แล้วก็มันก็จะทำการ เอาผักเนี่ยนะ เอาผักเนี่ยมาใส่เห็นไหม นะครับผมนี่ซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณยิ่ง on หลาย ๆ ID อ่ะคุ้มมาก ๆ เพราะว่าทุก ID ที่มีส่วนร่วมตรงเนี้ย มันจะมีโอกาสที่จะได้อันนี้เว้ย ได้ reward อะไรต่าง ๆ นะครับผมแบบเป็นแบบของรางวัลอะนะครับ ซึ่งID นี้ของผมอะมันจะไม่มีต้นหนามใช่ไหมทุกคน ก็จะมีเป็นทางด้านของอีกส่วนหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนไว้หนึ่งนะ เห็นไหมทุกคนโปรมันก็จะทำการเอาผลไม้อะเก็บผลไม้ให้นะครับ คือตามฟังก์ชันอะคือมันจะแบบนี้ auto give correct plant to Jack อันเนี้ยคือมันจะทำการเอาผลไม้ตามที่มันบอกว่า looking for ไปให้ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ย auto collect correct plant เนี่ยก็คือ correct plant เนี่ยก็คือมันเหมือนกับว่ามันจะไปเก็บผลไม้ที่ไอเนี้ยต้องการให้นะครับผม ซึ่ง อันเนี้ยถือว่าดีมากๆเลยแค่เปิดแค่ 3 ฟังก์ชันนี้ แล้วก็เปิด Auto Claim Reward เนี่ย มันก็จบแล้วนะครับผม ที่เหลือก็แค่รอให้มันอะ เก็บผลไม้ให้เรานะครับ แต่ถ้ามันมีผลไม้อยู่ แต่ว่าเนี่ยคุณต้องรอให้มันโตก่อนใช่ไหม คุณก็รอไปเถอะ เพราะว่าอีเวนต์เนี่ยยังไงมันก็20 นาที ประมาณ 20 นาทีอะทุกคนต่อครั้งนะแต่ถ้าทำคนเดียวอ่ะ อันนี้อาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าสวนคุณจะต้องมีพืชทุกประเภทเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย คุณก็ต้องมานั่งดู แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยทำเหมือน ID นี้ของผม ID อาคาชิ เพราะว่า ผมทำการใช้โปรใช่ไหม auto ปลูกแบบว่าปลูกโดยที่ปลูกอยู่ใต้ตีนน่ะแล้วผมมายืนตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็ปลูกแบบตุ้ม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 ผมกดปลูกทุกเมล็ดเลยแล้วมันจะกองอยู่ที่เดียวกันใช่ไหมแล้วมันจะเป็นโปร auto เก็บใช่ไหมทุกคน มันก็จะทำการเก็บเนี่ยในดงนี้แหละนะครับมันก็เก็บให้นะทุกคนซึ่งผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่า สำหรับคนที่ไม่อยากจะเปลืองพื้นที่อะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคุณสามารถ teleport ขึ้นไปบนเมฆได้เลยใช่ไหมแต่ว่า ผมจะบอกให้นะว่าถ้าใครที่ยังแบบว่า ทำให้ต้นยังไม่โตเนี่ยนะทุกคนมันจะคุยด้วยไม่ได้นะครับ ผมคุยให้ดู คือถ้าคุณยังไม่ complete ให้มันแบบ900แล้วมันจะคุยด้วยไม่ได้นะครับคือมันรู้เหลี่ยมแล้วแหละนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้จริงๆมันจะมีรั้ววางไว้อยู่นะเป็น skin รั้วนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ก็คือเกมนี้มันเพิ่ม skin มาแล้วนะทุกคนก็เป็น skin รั้วเดี๋ยวไปดู ซึ่งถ้าคุณต้องปลูกให้ไอ้ต้นนี้มันใหญ่อะครบ10 ครั้งแล้วมันจะได้ skin รั้วปลดล็อกมาให้คุณเก็บได้แล้วคุณก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นรั้วสีเขียวนี่แต่ว่าไม่สวยเลยนะทุกคนผมว่า skin ที่สวยสุดน่าจะเป็นสีทองนะสีสวยสุด นี่นะโปรมันก็กำลังใส่ให้รัวๆเลยนะครับนี่ดูดินะครับเห็นไหมได้แล้วนะครับแล้วก็ได้พวกของมาด้วยเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ดูรหัสพวกนี้ก็ได้นะจะบอกให้ พวกนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้นะทุกคน มันไม่ขึ้นเว้ยนะครับแต่ว่าได้หมดเลยนะครับแล้วก็เราเปิดไอ้นี้ไว้ใช่ไหมเปิดฟังก์ชันไอ้นี้ไว้ เดี๋ยวลองว้าวขึ้นมาดูด้านบนนะครับ มันจริงๆอ่ะมันจะ auto ซื้อไว้ผมเปิด auto ซื้อไว้ใช่ไหมทุกคนก็คือคุณจะ restock ตรงนี้แต่ว่าเงินผมไม่พอแล้วเพราะว่าผมเนี่ยเปิด auto restock ไว้ด้วยนะครับมันจะมี auto restock ตรงนี้ นะครับแต่ว่าถ้าคนที่ มีเงินเหลือๆหน่อยนะคือมันจะ up ไปเรื่อยๆอ่ะเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านตุ้ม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 แต่ผมแนะนำให้เอาแค่1 คิว นะครับก็คือ1 QA ก็คือหยุดเพราะว่ามันไม่คุ้มละมันจะแบบมันจะเริ่มกินเงินคุณเยอะละนะครับ แค่นั้นเลยนะสำหรับอีเวนต์นี้มันไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับที่ผมดูมาก็หมดแล้วจริงๆนะทุกคนมานี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ see you again next time ครับผม สคริปต์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ไปเอาอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามี key ไหมแต่ว่า จำไม่ผิดก็คือมันมี key แต่ว่าเหมือนเขาจะเอาออกไปเพราะว่าแก้ bug อะไรบางอย่างแต่ถ้าใคร run แล้วมี key ก็หา key ครับผมประมาณนั้นทุกคน see you again next time ครับผม let's go.